จ้า มา
กิน
พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องทุจ้าป้าป้านานาก่อน ทุจ้าก่อน
ทุจ้าก่อน ป้ากินข้าวปุ้นมาเลยเด้
แซ่บ แซ่บ มาจ้าพี่น้องมื้อนี้เพชรตำมาม่า
กินข้าวปุ้นมาจากบ้านยาเลยเด้
ตาหน่อยไปค้นเห็นอันนี้อยู่ในตู้เย็น
ป้ากินหลายเด้อลูก
กินทั้งข้าวปุ้นกินทั้งนม ป้านวลให้นม อีป้าให้หยังกิน เพิ่นเข้าไปกับแม่บีเพิ่น แม่บีเพิ่นออกมานานแล้วลอยเข้าไปนำกัน
สวัสดีครับ มากินยำทะเลนำกันครับผมยำมาม่าทะเลแซ่บๆยั่วๆยำมาม่าเด้อครับ เส้นหนืดๆอืดตืดอืดตืด
นึกว่าตอนนี้เนี่ยสิบ่กินอีก
ลวกให้แล้ว
ที่เพชรบ่อยากให้เพิ่นกินกุ้งเพราะหยัง ย้านเพิ่นท้องบ่ดีเนาะพ่อเนาะ งวดที่แล้วก็ย้อนเพิ่นกินกุ้งล่ะ
เลยบ่ได้ลวกครับ ก็เลยกินได้เห็นกินข้าวปุ้นมาเลยเด้ เพิ่งขนมทั้งข้าวปุ้น
ไล่มัน ไปไหมลูก
อือหือ ยั่วๆจ้ะ ยั่วๆจ้ะพูดเร็ว ยั่วๆ
ให้แม่จับแน่แม่ยันตก เอออ่ะแม่บ่จับแม่อยู่ไกลๆ
สดๆเด่นๆ อือหือ กระเทียมโทน สะใจมากพี่น้อง ยำเอง ไปค้นตู้ฟิต
ซื้อเขาก็เป็นร้อยเหมือนกัน
ถึง ปลาหมึกกับกุ้งอยู่ในตู้ฟรีซ เอามาละลายพี่น้อง
ก็สุด
อ๋อคุณอยากกรอบ อือหือหวาน
ชู ชี
ปลาหมึกหวาน
โค
ปันทูที อือหือ
มีใส่ตาเจ้าของ แซ่บจ้ะพี่น้อง
งำงำ งำ
ยำมาม่าห่อหนึ่ง พุ่นนะกุ้ง แซ่บพี่น้อง
เอา
I love you เหรอลูก
แม่
จ๋า
เดี๋ยวมื้อแลงสิเฮ็ด เมนูเหนือให้กิน
แม่
เดี๋ยวแพรวาจะตำน้ำพริก กะปิ แล้วก็ทอดปลาทู แต่ว่าตาหน่อยสิ เฮ็ดอุบหมู ตาหน่อยเบิ่งใน YouTube ว่ะ เพราะว่า ตาหน่อยมีหมูสามชั้นอยู่นะ เฮ็ดง่ายๆ
เฮ็ดแต่พอกินเด้อ คาบเดียว ตอนใหญ่โพดเว้ย
หึ
ตอนใหญ่โพด
ตอนใหญ่ก็กินตอนใหญ่ตัวเท้า
มันบ่หลมปาก
อ้ากว้างๆ ไม่ใช่ตัดใหม่ไปยัง ปลาหมึกสดๆ จักสดบ่สดล่ะแช่ตู้ไว้จนแข็ง
แม่ มา พ่อ แม่แม่พ่อ
จ๋า
แม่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 
จ๋าจ๋าลูกจ๋า
ไป ไป
แซ่บเนาะ
ตุ๊กแก
ชอ เดี๋ยวไล่ไก่ก่อนพี่น้อง เนาะ เฮ้ย
กินโพดกินว่าทีเนี้ย
ป๊าดนี่เนี่ยอีหลายเลย ผู้ใดตำพริกคือตำอลังการงานสร้างแท้ อิหยังเนี่ย
กุ้ง
หมอยกุ้งตัวนี้ <laughs> อือหือ บ่เผ็ดกับบ่แซ่บแล้วแม่ ต้องเผ็ดๆจังซี่พี่น้อง เอาส่วน สดน้ำ
ตุ๊ด
มาเลยมาสามกัน บอกเลยว่าสุดยอด เราถึงลูกข่อยเวลากินข้าวเวลาหาอันนี้มา เพิ่นสิย่างมานั่งเลย
กินพอกินก็ต้องนั่งก่อนพี่น้อง
บ่ได้ว่าย่องลูกเจ้าของนะ
ดัง
หมด อันนี้เอาให้หน่อยๆเด้อเนี่ยเพราะว่าเพิ่นกินข้าวปุ้นมาแล้ว หมดเกลี้ยงตับเลย
ห้า
อีหลี5 เซน นี่เอา หมดแล้ว
ตุ๊ก แก
ตุ๊กแก
ห้า เจ็ด แปด
นี่บ่
หก
กินยัง ของหวานบ่
บ่
เอาเส้นเราซองให้เพิ่นบ่ต้องผสมน้ำหวาน
เอาลูก
ห้า
พอ ที่เหลือแม่
เออ คือบ่น้ำแข็งใส่แม่
แม่บ่มัก
กู กู
แม่ที่ซื้อมาแช่ตู้ไว้ก่อน20 บาทได้ถุงใหญ่
กู กู เอา
เป็นแบบนี้นะคุณหนู
คิดดูขนาดพ่อยังเผ็ด แล้วแม่ดูเหงื่อแม่ออก
รู้อยู่
จ้า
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 กินนำกันจ้า
ตุ๊กแก
แปลกเนาะ
ตุ๊กแก
ที่สิงคโปร์บ่มีขายด้วยเนี่ย ลอดช่อง
ปนัน
ขายแต่ไทยสิ
มีขายแต่ไทย
ขนมโตเกียว
นครสวรรค์หลาย
ขนมโตเกียว
โอ้นครสวรรค์โมจิบ่
อืม
ของเป็นขึ้นชื่อของฝากเลย แต่ว่าญี่ปุ่น มีขายบ่ญี่ปุ่น
ขนมจีน
ขนมจีน ประเทศจีน ก็บ่ขึ้นชื่อ แต่ว่าอาจสิมีอยู่ดอก แต่ว่าอยู่ไทยมันมักกิน โตเกียวคือกัน หมูย่างเกาหลี อยู่ไทยกินดี แต่ว่าอยู่เกาหลีเพิ่นกินกิมจิ แม่นบ่
กิมจิมันคือหยัง ผักส้มบ่
ผักหลุมผักส้มใส่บักพริก ผักดองอ่ะ ใส่บักพริก กินกับข้าวหุงแซ่บเด้อ
บ่
ปลาสดแห้งเด้อ โหดังโกโก้
แม่ขอหน่อยบ่กิน
แซ่บพี่น้อง ให้แม่ คือรักแม่ใช่ปะ
เก็บมาใส่แม่
เก็บใส่ให้แม่ เผ็ดพี่น้อง
สังเกตลูกข่อยเด้อ ลูกข่อยสิบ่มักของหวานคือพ่อ ของหวานนี่เพิ่นสิบ่ค่อย เอาหยังเข้าปากกะช่างบ่เอา
ตัวไหนบ่กินของหวาน กินแต่ของคาว
ทำดีๆค่ะพอแล้วค่ะ อย่าตูดอย่าตูดอย่าตูด
โอ้ แซ่บแซ่บ จำไม่ได้ ของพ่อไม่ใช่ของหนู
จอม ลง
ลง ถ่ายคลิปแล้ว ลงมาครับ ไป อิ่มแล้ว เล่นน้ำต่อ
อ๋อข่อยกินได้อีหลีวะ
ฮะ
ที่บ่ให้ข่อยอ้วนไปไหน
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลี บ่ได้เว้าเล่น
ว่าแพ้ว่าเผ็ด
เห็นบ่ซุมื้อเจ้ากินเจ้าน้ำมูกเจ้าบ่ออกมื้อนี้น้ำมูกเจ้าออก แต่ว่ากะถ้าบ่เผ็ดก็มันดับกลิ่นคาวบ่ได้เนาะ เดี๋ยวแม่ไปชงให้ไปส่งนมให้ลูกก่อนเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
เออเข้าตา
นั่น
ปิดกล้องกันนะ ว้าบางทีเข้าตาไปก่อนครับ